สวัสดีครับผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel วันนี้ผมก็จะมาเล่นวิดีโอออกของไอเทม ขวานนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นของของไอเทมขวานนะครับ ขวานสองอันนะครับ ขวานป่ากับขวานต้านเวทนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ <coughs> ก่อนที่จะมาดูครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะไปเล่นกันเลยนะครับ เอ้ยไม่ได้พูดมาตั้งนานแล้วคลิปนี้ก็ แบบว่า <coughs> ยังไงดี คือ ไม่ได้พูดมาตั้งนานนะครับ แต่ก็จะมาเล่นกันเลยนะครับ มา <coughs> ช่วงนี้เป็นไข้นะครับ วันที่ เท่าไหร่วะ วันนี้วันน่าจะเป็นวันที่สิบห้านะครับ ก็คลิปนี้ก็ ลมได้ออกไหม ซื้อโรมออกของ มีฮีโร่หายตัวไหม ไม่มี ก็น่าจะซื้อออกของเพิ่มก่อนแล้วกัน ซื้อโรม <coughs> วันนี้ผมจะมาเล่นวีโร่นะครับ ก็วันนี้จะออกของไอเทม เดี๋ยวต้องออกโรมแล้วก็ออกของขวานนะครับ แล้วก็ขวานต้านเวทด้วย เพราะว่าผมไม่ได้ป่านะครับ แต่ผมจะมา ป่วนป่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ได้ปลาไปหนึ่งชิ้นนะครับ จังหวะนี้ <coughs> มานะครับ ก็มาดีครับ ทีมเรามีตั้ง <coughs> สวย โอเค ผมได้ทำการซื้อโรมไปที่เรียบร้อยครับ <coughs> เดี๋ยวไปป่วนป่าแป๊บหนึ่งนะครับ เอาป่าน่าจะแย่งไปหมดแล้วนะฮะ แต่น่าจะเอาบัฟแดงมั้ง ถ้าลินดิสน่าจะเอาบัฟแดงอยู่นะครับ <coughs> โดนเต็มๆเลย โอ้โห โดน skill เต็มๆเลย อืมเลี้ยงนกไปครั้งหนึ่งละจังหวะนี้ <coughs> ตรงนี้เป็นไข้ เลยไม่สบายนะครับ แต่ผมสามารถเกิดได้ แต่ถ้าเกิดในที่มีศัตรูเยอะๆนี่คงไม่ดีนะครับ ผมเกิดได้ อื้อหือมาเกิดกลางที่ตายด้วย เย็ดเข้โอ้โห ไม่น่าแตกเลย เล่น Wiro จะดีไหมเนี่ย จะชนะไหมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปป่วนป่าแป๊บนึง <coughs> เฮ้ยไอชาอยู่บน เฮ้ยล่าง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 เคลียร์ล่างหน่อย เดี๋ยวผมไปเคลียร์เองก็ได้ ช่วงนี้ผมต้องฟาร์มนกก่อนนะครับ เพราะว่า ให้ลิงฟาร์มไปก่อนนะครับ แต่ผมไม่ป่วนป่านะ <coughs> บอกตรงป่วนป่ามันเสี่ยงชีวิตเกินนะครับ แต่ยังไงผมก็ต้อง ฟาร์มนกพวกนี้ก่อนนะครับ ล่างก็ไม่กันเลย ไม่ใช่ บนกลางก็ไม่เอาไม่กันเลยนะ อืม <coughs> โอเคเอาของโลไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอาของขวานดีกว่า เดี๋ยวเอาของไอ้รองเท้าต้านเวทก่อน ตีป้อมก่อนครับ เอามังเกลือมังเกลือ แน่มังเกลือไปที่เรียบร้อยนะครับ <coughs> ขอหน่อย ขอหน่อย ขอคลิป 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 โอ้โห เกือบแตก เกือบแตกนะครับ จังหวะนี้เกือบแตกนะครับ เดี๋ยวออกของขวานกันเลยนะครับ ขวานป่า ออกข้างลม ออกข้างป่า ก็มาดิ ป้อมแตกเฉย ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้ย อย่ายอมแพ้สิ เกมมันยังไม่จบนะครับ <coughs> เสียเวลา อะไรของมึงวะเนี่ย ไอโอเมนก็เป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้ มา มาละ มาละ มาเล่นล่างดีกว่าครับ ไอชาเกือบแตกแล้ว ไม่รู้มันจะพูดยังไงนะ อยากฟังเสียงมันพูดจริงๆเลยนะ ไอโอเมนเนี่ย เอา วางอันตีทำไมวะ โอ้ย โอ้โห ไปแล้วครับ เกือบแตก สวย ที่จริงผมน่าจะป่านะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ลิงป่ามันก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่โกรธ สิ่งที่ผมเบื่อก็คือโอเมนไม่รู้มันจะด่าผมหรือเปล่าว่าผมป่าเนี่ย โอเค ของชิ้นที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไปเอาของชิ้นที่สองกันเลยนะครับ เออคิวไปสองครับจังหวะนี้ อ้าวมันด่าลิงโง่ ผมก็นึกว่ามาด่าผมโง่นะผมโง่นี่ผมโกรธเลยนะครับ เดี๋ยวเอาของขวานกันเลยนะครับ <coughs> เอาขวานปุ๊บผมก็จะเน้นถึกทันทีเลย นะครับโอ้โหเน้นเน้นเน้น เราจะแพ้ไม่ได้เราเล่น Wiro ป่า ป้อมเลนล่างก็แตกไปแล้วมาตีป้อมเลนบนเลยโอ้โห มา มา บวก สวย มามาแหงแหงตีแล้วตีป้อมตีป้อมตีป้อม โอ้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 อืมเกือบแตก เฮ้ยเกือบแตกไปแล้วนะอย่ามา อย่าเข้ามากับฉันนะ เอา เฮ้ย เน็ตหัวดอ เอา อะไรเนี่ยเน็ต ปะโท ชิบหายแล้วเน็ตไม่ดีใครมันปิด Wi-Fi ว่ากูจะตบแม่งเลย เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ คนอุตส่าห์กำลังมาเล่นเกม What the fuck เน็ต โอ้ย เดี๋ยวคีมก็แตกไปหมดแล้วเพราะมึงคนเดียวนะเน็ตหัวควยนี่ ปล่อยป้อมแตกกับแม่มึงอะไอสัตว์ โอเคของชิ้นที่สองที่เรียบร้อยก็ของครบเซตเลยนะครับก็เดี๋ยวจะเอาของ นี่ดีกว่า <coughs> แล้วก็น่าจะเอาของทอย นะ ไม่รู้นะออกเกาะยังไงก็ไม่รู้อะไอชาแตกแน่นอน ต้องรีบดันละ มาบวกบวกบวก อืม อติไม่โคตรว่าวอ่ะ ดัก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 ตีมันแตกแน่นอน อ่ามันนิ่งหนีได้นะลิงลิง ลิงมึงแตกแน่เลยลิง กูอยากฟังคำบ่นของมันเลย อยู่ในนี่เปล่าอ่าอยู่ในนี่อยู่ในนี่ มันวิ่งหนีมันวิ่งหนี ไล่มันไม่ทันเลยสัตว์เอ้ย มาหน่อยมาหน่อย อืมอืม เดี๋ยวอันต่อไปก็น่าจะเอาของเอาชีวิตรอดนะ หรือไม่ก็ออกของไอ้ก่อเพิ่มมานา เพราะว่าเอาตันเวทไปตั้งสองอันละ มาดิก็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 มาดิคิวไปสามจังหวะนี้ ไปแล้วครับไปแล้วครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษนะครับ ก็มาดิครับคิวไปสี่ครับจังหวะนี้ เออคิวไปห้าครับจังหวะนี้ เดี๋ยวยังฟังคำบ่นของมันสิมันจะบ่นยังไงวะเดี๋ยวขอฟังเสียงของโอเมนนะครับ โอเมนจะพูดว่ายังไงครับ เอาทำไม ทำไมมีเสียงไก่มาด้วยไอสัตว์ <laughs> ทำไมมันมีเสียงไก่มาวะ อืม เออเออเออก็มาดิก็มาดิคิวไปหกครับจังหวะนี้ ฮะเอาความสามารถอ่านไม่ทำ What the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเลือดผมไม่พอ แป๊บนึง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 ครับพี่ เออรู้แล้วรู้แล้ว อืม อืม เอา เอามังกรเอามังกรเอามังกร เอามังกรนะครับเอามังกรนะครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องเอามังกรนะครับใจเย็นๆหน่อย เราจะ ใจเย็นๆน้องเดี๋ยวก็ได้ซัดเต็มที่นะครับ คิวไปเจ็ดรีเจเนเรียโอ้โหยังโหด โอเค เอาของครบเซตเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะไปตีป้อมกันเลยนะครับ ได้เวลาเปิด skill นี่แล้ว กูมาดิ มาแข็งให้กูแข็งให้ กูแข็งให้กูแข็งเลยแข็งเลยจบป้อมเลยโอ้โหจังหวะนี้ เหยียดเค กูมาดิครับ เอ็ม พี จะเป็นของใครเนาะ ไม่แน่นะ เอ็ม พี น่าจะ ทำอะไร เอ็ม พี ก็เป็นผมเองนะครับโอ้โหอยากโหด ไอเสียงอะไรก็ไม่รู้ อยากโหดครับ เอ็ม พี ของผมเย็ดเค ขอบคุณนะมากครับ เอ็ม พี ของผม เอ็ม พี ของผม ก็ ขอ จบไว้เพียงเท่านี้กันก็เป็นยังไงบ้างคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ